โอเคครับ โอเคครับ ใส่หม้อกรองอากาศ Honda เวฟ100ได้แล้วครับผม เนี่ยครับผม ก็อันนี้หม้อกรองตัวใหม่นะครับผม นี่อันนี้หม้อกรองตัวเก่านะครับ นี่หม้อกรองตัวเก่า อันนี้ก็เป็นหม้อกรองตัวใหม่นะครับผม ก็ต้องซื้อคอใหม่นะครับ ยางต่อหม้อกรองอันใหม่มาใส่นะครับ เนี่ย ก็จะได้พอดีนะครับผม นี่ฮะ ต้องซื้อยางต่อหม้อกรองอันนี้นะ อันตรงนี้ครับผม อันนี้ครับผม จะต่อหม้อกรองเนี้ยแล้วก็มาลงที่คาโบนะครับผม อันนี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันครับผม ด้านนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม ต้องเช็คดูนะครับผมว่า ใส่สนิทหรือเปล่านะครับ อันนี้บางทีไม่สนิทนะครับ บางทีลูกยางต่อหม้อกรองไม่สนิทนะครับผม แล้วจะขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แหวนรัดนะครับผม ครับผม อันนี้ก็ต้องใส่ให้ดีนะครับ อย่าให้มันรั่วนะครับผม นี่ครับหม้อกรองอากาศเวฟร้อย ฮอนด้าเวฟร้อย สั่งจาก Lazada นะครับผม ใส่ได้แล้วครับ